สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องแพรวฟิต Channel เหมือนเดิมนะคะวันนี้แพรวก็มีอุปกรณ์นะคะ มีอุปกรณ์ อันนี้ค่ะในการมีฮูลาฮูปนะคะ ช่วยในการออกกำลังกายแต่ว่าออกกำลังกายแค่สั้นนิดเดียวเพราะว่าฮูลาฮูปเนี่ยก็มีแบบใช้แค่ร่างกายคือเอวอย่างเดียวเนาะไม่ได้ใช้อะไรมากมายก็ออกกำลังกายแค่ห้านาทีนะคะทุกคนโอเคค่ะถ้าเริ่มไปเรามาออกฮูลาฮูปกันฮูลาฮูปพร้อมกันเลยค่ะถ้าใครมีเอามาใช้เลยค่ะโอเคค่ะเราแค่จับเวลาก่อนแป๊บหนึ่งโอเคจับเวลาห้านาทีนะคะเริ่มหนึ่งสองสามไปเลยพอมันใกล้นะเกินอ่ะเหมือนกันเลยอุ้ยเจ็บเอวมากคือตั้งแต่ออกกำลังกายมาไม่ได้ใช้ฮูลาฮูปเลยเนี่ยใช้แค่ดัมเบลอะไรเงี้ยแต่ลูกกลิ้งก็ไม่ค่อยใช้อะไอ้ใช่ใช่ลูกกลิ้งเขาเรียกว่าไงเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าที่ที่กลิ้งแบบว่าลดหน้าท้องเนาะไม่ค่อยใช้แต่ก็ลองจะลองอัดคลิปมาใช้บ้างใน อี พี ที่สามนะคะแต่ฮูลาฮูปไม่เคยอัดมาคลิปใช้เลยนะห้าทีสั้นๆเนาะเออเพราะว่ามันก็ออกได้แค่เอวอะไม่ได้ออกอะไรมากมายแต่ว่าห้าทีถือว่าดีมากนะที่มาออกกำลังกายด้วยกันช่วงนี้ก็แบบว่าใครอาการแบบเครียดๆเนาะมาระบายกับการออกกำลังกายได้นะสี่นาทีแล้วค่ะอ่าห้าสามหรือสองนาทีเราจะมายืดกล้ามเนื้อกันแล้วไม่ต้องอะไรนะแค่แล้วเห็นทุกคนเนี่ยมาดูคลิปออกกำลังกายของแพรก็ดีใจนะแค่แบบไปดูคลิปที่แพรออกกำลังกายตอนแพรเป็นประจำเดือนนะคะก็มีคลิปดูเยอะนะมีคนไปดูไม่เยอะหรอกแค่สองคนนะคะแต่ดีใจนะที่มาดูก็มาออกกำลังกายด้วยกันนะคะโอเคค่ะก็ฝากดูคลิปที่เป็นคลิปห้าสิบนาทีนะคะแต่อย่าออกกำลังกายห้าสิบนาทีแต่ว่ามีเป็นท่ากระโดดหมดเลยนะคะฝากไปดูด้วยสามนาทีแล้วออกสั้นๆเนาะวันนี้เล็กๆใครมีฮุกมาออกกันเลยเล็กๆก็มายืดกล้ามเนื้อกัน ห้านาทีถือว่าแพรก็มีมีนะมี มีทางที่จะเหนื่อยเหมือนกันนะคะมีทางที่เหนื่อยทางที่แบบออกมาเหมือนกันแค่เอาอุปกรณ์ทาง ที่บ้านมาออกนะคะ อันนี้ของคุณของแพรเนี่ยแพรได้จากแม่มาเออแม่เป็นคนให้มา ก็เลยเอามาออกแต่ว่าแพรที่แพรไม่ผอมเนี่ยแพรไม่ได้คุมอาหารนะคะแต่ว่าแพรก็เบาๆกินลงนะคะช่วงนี้แพรก็กินน้ำผลไม้นะคะไม่ได้กินจุกกินจิกอะไรมากมายนะคะไม่ได้กินขนมจุกจิกก็กินบ้างแต่ก็นานๆกินทีนึงนะคะไม่ได้แบบกินทุกวันนะคะนานๆกินทีนึง เออไม่ควรทุกคนไม่ต้องแบบไม่ต้องอดอาหารจนมากเกินไปนะคะไม่ต้องแบบว่าเออลดน้ำหนักต้องมาอดข้าวเย็นไม่ต้องนะคะแพรก็ไม่ได้ลดข้าวเย็นไม่ได้คุมอาหารก็แพรไม่ได้มั่นใจว่าตัวเองจะผอมนะเออเพราะแพรไม่อยากผอมอยู่แล้วแพรแค่ว่าไม่ให้น้ำหนักมันเพิ่มขึ้นจนถึงแปดสิบเก้าสิบอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็เจ็ดสิบเอ็ดนะ อยู่สิบเอ็ดคงเดิม ไม่ไปไหนหรอก สองนาที เก่งมาก <laughs> หนึ่งนาทีเดี๋ยวเราจะมายืดเหยียดกล้ามเนื้อกันนะคะแค่ออกกำลังกายใช้หัวฮุกห้านาทีแค่นั้นเอง แพรไม่ได้ใส่เพลงอะลืมเปิดเพลง <laughs> ไม่เป็นไรล่ะ เดี๋ยวค่อยไปใส่เพลงในคลิปตัดต่อเอา โอเค เห็นไหมห้านาทีก็คือแบบเหงื่อออกนะเออ เราวัดเก็บ หัวฮุกไปก่อน อู้ดังแรงมากอ่ะ เดี๋ยว อ่าเรามายืดต้นแขนกัน ถ้าทุกคนมาออกกำลังกายแค่ห้านาทีด้วยการใช้ฮูลาฮูปเนี่ยก็ถือว่าดีนะเออ ห้านาทีถือว่าดีแล้วนะคะตอนนี้ที่แพรออกแพรออกกำลังกายคลิปเมื่อกี้นะคะยี่สิบนาที ออกเพิ่มอีกห้านาที ยืดต้นแขนกัน ฮูลาฮูปช่วยการลดเอวได้นะถ้าออกได้เออนานกว่านี้แต่ว่าแพรออกแค่ห้านาทีพอเพราะว่าฮูลาฮูปมันใช้อะไรไม่ค่อยมากหรอกทุกคนเพราะว่าฮูลาฮูปเนี่ย ใช้ได้แค่แบบว่าเอวเนาะ เอวแค่นั้นแบบหมุนไปหมุนมาแค่นั้นเองไม่ใช้อะไรมาก เปลี่ยนข้างนะคะทุกคนเวลาออกกำลังกายถ้าได้ถ้าจะชอบเกร็งคอแพรก็เป็นเหมือนกัน ไม่ได้เป็นไร อ่ะ อะไรเนี่ย ใครใครแบบทรงตัวไม่อยู่จับเสาได้นะไม่ได้ว่า ค่ะ อ่ะมา มายืดเอวของเราว่าเราใช้เอวเยอะมากเมื่อกี้ สลับข้าง โอเคค่ะ เป็นไงกันบ้างคะออกกำลังกายได้แค่ใช้ฮูลาฮูปแค่ห้านาทีก็ถือว่าทุกคนมาออกกำลังกายกับแพรวกันแล้วนะคะ ทุกคนก็ก็ขอบคุณที่ไปดูในคลิป YouTube ของแพรวเนาะแค่หนึ่งคนหรือสองคนก็ดีใจนะคะ ที่มาออกกำลังกายด้วยกันนะคะ ทุกคนก็ฝากไปดูฝากไปกดไลค์ฝากไปกดติดตามของแพรวด้วยนะคะ วันนี้ถ้าใครชอบคลิปของแพรวหรือออกชอบคลิปออกกำลังกายของแพรวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่องแพรวฟิตแชร์ด้วยนะคะโอเคบ๊ายบาย